ครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่พี่น้อง สวัสดี แฮ็กบ่าวดอยครับผม วันนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง มาขายของข้างดอยพี่น้อง เบิ่งรถธรรมศาสตร์โอ้โหสุดจัดเลย ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ขนาดครับ นะ ขนาดนี้เวลาเก้าโมงครับยังมาแก่งอยู่พี่น้อง หมอกยังลงอยู่ครับ เบิ่งธรรมชาตินำกันพี่น้อง งามๆครับ สั่นแน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ว่าจับท้ายครับ แม่บ้านบ่ได้มานำพี่น้องบ่ได้มาจับกล้องให้ครับ จับเอง ทางก็สิลุมๆลุมๆจักหน่อยพี่น้อง แต่บรรยากาศนี่โอ้ ระดับห้าดาวเลยครับหายไปเลยครับสุดยอดครับบรรยากาศพี่น้อง ตรงป่าไม้แล้วพี่น้องอุดมสมบูรณ์ขนาดเลยครับ ขายเรียบร้อยแล้วพี่น้องไปไทยเบิ่งครับกลับบ้านพี่น้องไปนะ พอเดินถ่ายให้เบิ่งตอนเวลาขายพี่น้อง อยู่ถ่ายเลยเนาะถ่ายตอนกลับแล้วพี่น้อง ถ่ายเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้อง สันกิ่งทิ้งอยู่ครับรถเบาเนี่ยครับบ่ใส่หยังพี่น้องเหยียบแห้งบ่ได้ปั่นครับ สันครับ บรรยากาศเนี่ยโอ้ยสุดจัดเลยพี่น้องเย็น เมื่อเช้านี้จนว่าแปดโมงค่อยแจ้งพี่น้องหมอกหลายๆ ผมเข้ามาผมเห็นไก่ป่าอยู่พี่น้องถ่ายเบิ่งบ่ทันเพิ่นแล่นเข้าป่าก่อน ตัวงามงามงามเมื่อเช้านี้เมื่อเช้าเพิ่นออกมาหากินข้าวโพดเนี่ยครับ เนี่ยน้ำรถน้ำหยังไงครับ งามดีพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายไปจังซี่แหละที่เห็นสะดอก นี่พอดีเลย ตัวงามดีครับไก่ป่า สั่นแน่น้อยเด้อพี่น้อง นี่นะครับต้องเข้าไปไกล ค่อยที่ได้ขายพี่น้องขายของคือว่าแหละครับ เสี่ยงดวงนะพี่น้อง บ้านได้ขายบ้านบ่ได้ขายครับ นั่งบ้านก็ได้ขายดีพี่น้อง เอากับรถบ่ได้เนาะครับ เสี่ยงดวงเข้าไปครับ แต่เข้าไปเมื่อเช้าเนี่ยมันนะครับพี่น้อง สองสามเจ้าเบิดหล่นเลยมาท่าอยู่ โอ้ย สั่นสั่นสั่น จากปากทางเขามาเนี่ยประมาณสามสิบโลได้พี่น้อง เป็นทางสิแหละครับ ไอ้เบิ่งบรรยากาศเหมือนกันพี่น้อง เอาข้าวโพดด้วยทั้งหมดยังเก็บบ่แล้วตอนนี้ นี่เก็บแล้วแล้วเก็บไปเก็บ แนวทางครับสิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง เกียร์หนึ่งเกียร์สองไปครับ ลึกลึกลึกไปนะครับ ธรรมชาติล้วนๆ แต่ว่าหน้าฝนสิแล่นยากแน่พี่น้องมันบ่แม่นโฟครับ สั่นดีพี่น้อง จริงๆนะครับ น้ำเซาะออกเบิดคอนกรีตเลยครับ หลุมเป็นบ่อครับ ดูนะ โอ้โห โอ้ย หยอกแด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 กเธอนะ โอ้ย เกียร์สองบ่ได้หรอกพี่น้อง กินข้าวออกมาเนี่ย <laughs> จุกแค่ครับ กินข้าวอิ่มไหมนะ เต้นแดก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 ด้วยนะครับจุกแน่นอนกินข้าวอิ่มไหมครับ ปีใหม่นี่ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อพี่น้องครับ มีแต่ความสุขครับความเจริญครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ ป่าไผ่พี่น้องนี่แหละนก ไก่ไก่ป่าเพิ่นมักอยู่จั่งซี้แหละพี่น้องเมื่อเช้า หม้องมันแปลน หม้องมันแปลนแล้วก็มีกอไผ่ครับ ก็ย่างหากินข้าวโพดอยู่ข้างทางบ่ย้านคนเดะครับ เพราะว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังคือว่าแหล้วเนาะครับ ไทบ้านเขาเจ้าก็อนุรักษ์ไว้ครับไว้ท่าเบิ่งท่าหยังครับ เข้าไว้ สวนหมากกลางดอยพี่น้องพู้น อย่างงามเลยครับ วันนี้ร่มดีครับเย็น ร่มรื่นครับ เป็นสวนหมากพี่น้อง โอ้ย อย่างงามเลยครับเขาเจ้ามาปลูกไว้ครับ โอ้พู้นน่ะนกเขาครับข้างหน้าพู้นครับ ถ่ายบ่ได้ดอกพี่น้อง ชันแล้วก็เป็นหลุมครับให้เบิ่ง ส่ำนี้นำกันเนาะตามรับชมกันพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญครับปีใหม่ครับ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ